การปฏิบัติธรรมเนี่ย เรากำลังฝึกให้เป็นที่พึ่งของตน เริ่มต้น แต่การฝึกให้เป็นที่พึ่งของตนทางกาย ในการ เจริญ สติ ให้เป็นผู้ตื่นรู้ อยู่ในปัจจุบัน เราทำสิ่งที่ ทำได้ยาก ทุกคนก็ทำได้ยากแต่ ถึงจะ ยากก็ตามก็ไม่เหลือวิสัย แต่เราต้อง ฉลาดและขยันในการสร้าง สิ่งแวดล้อมเหตุปัจจัยที่จะเอื้อต่อการภาวนา ให้มาก ในการภาวนาแบบ เข้มข้นแบบในรูปแบบ เราจะใช้อิริยาบถนั่ง กับอิริยาบถเดินเป็นหลัก ในการนั่ง อิริยาบถนิ่ง ก็จะมีส่วนในการ ลดความฟุ้งซ่าน ของจิตใจ เป็นโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้ ชีวิตของตนเป็นประสบการณ์ตรง ไม่ได้เรียนเป็นปรัชญา และเป็นทฤษฎีต่างๆแต่มาดูของจริงที่กำลัง ปรากฏอยู่ เพราะปกติ เรามองแต่ ภายนอก เราจะมองตัวเองเหมือนในลักษณะความสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับคนอื่นหรือสิ่งอื่น แต่ตัวชีวิตของตนชีวิตล้วนๆเราไม่ค่อยได้ดูไม่ค่อยได้เรียนรู้ เรียกว่าขาดความเข้าใจตัวเองทำให้ รู้สึกแปลกแยก จากธรรมชาติของตน ทำให้เกิดปัญหามากมาย งั้นในการ ภาวนา เราเริ่มต้นด้วย การนั่ง ในอิริยาบถที่เหมาะสม อิริยาบถที่ นิ่งเท่าที่จะนิ่งได้ ไม่เปลี่ยนอิริยาบถง่ายๆถ้าเกิด มีเวทนาไม่ไหว จริงเราก็เปลี่ยนไม่เป็นไร แล้วพยายามไม่ให้เปลี่ยนไว้ก่อน ร่างกายตรงกลาง ให้ตรงแต่ไม่เกร็ง กาย ต้องตั้งกายในลักษณะ ที่ เป็น เรียกว่าจุดพอดีก็ว่าได้พอดีระหว่าง ความตั้งใจและการผ่อนคลาย ผ่อนคลายมากเกินไปไม่ได้เรียกว่าหลับ ถ้าตั้งใจมากเกินไป มันจะเครียด ทั้งศิลปะในการภาวนา เรียกว่าวิชาหนึ่ง ที่เรากำลังศึกษา ก็ลักษณะการ ทำความเพียรให้พอดี ไม่ตึงจนเกินไปไม่หย่อนจนเกินไป คนเรามาภาวนาแต่ละครั้ง เราก็มี กรรมติดตัวอันนี้ไม่ได้ หมายถึง กรรมติดตัวจากชาติก่อน แต่ติดตัวจาก วิถีชีวิต การกระทำในปัจจุบัน กรรมนี้ปรากฏในลักษณะความตึงเครียด นั้นในการเริ่มต้นของการภาวนา ให้สำรวจความรู้สึกในกายตั้งแต่ศีรษะ ลงไปถึงเท้า เจอความเครียดตรงไหนก็เกร็งอยู่ตรงจุดนั้น สัก1 วินาที แล้วก็ผ่อนคลาย ในความเครียด จะมีจุดที่ชอบสะสม มากที่สุดเช่น ที่ใบหน้า หรือหัวไหล่ หรือท้อง นั่นขั้นตอนในการภาวนาคือทำกายให้พอดี ให้ อยู่ในสภาพที่ พร้อมจะภาวนา ส่วนจิตใจ สำคัญอยู่ที่ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ความเข้าใจ ใน จุดประสงค์ของการภาวนาและวิธีการ จุดประสงค์เป้าหมายในการภาวนา คือการ มีสติต่อเนื่อง รู้ตัวต่อเนื่อง ไม่ต้อง หวังผลคือ ความสงบ หรือฌานหรือยาหรืออะไรทั้งสิ้น เพราะนั้นเรายังไม่รู้จักก็เป็นแค่ concept เป็นแค่ความคิด แล้วก็จะทำให้เกิดตัณหา ได้ง่าย นั้นเราถือว่ามรรคคือผล หมายถึงว่าเรามุ่งผลที่มรรค มุ่งผลที่การกระทำให้การกระทำดีแล้วผลดีจะเกิดขึ้นเอง การกระทำที่ดีก็คือ ไม่ลืม ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ไม่หลง กับสิ่งที่ แทรกแซงเข้ามาในจิตใจ และสิ่งที่จะคอยดึงจิตใจ ออกจากปัจจุบัน นี่จิตใจเราจะมีสติ อย่างต่อเนื่องจนจิตรวมเป็นสมาธิเป็นฐานของปัญญาได้ สตินั้น ต้องมี เครื่องระลึกต้องมี object ที่ชัดเจน ขอแนะนำให้เรา กำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกเป็น เครื่องระลึกของสติ เป็นเครื่องรู้ของจิต เพราะลมหายใจมีอยู่แล้ว ไม่ต้องศึกษาไม่ต้อง เชื่อไม่ต้อง เรียนรู้อะไรมากมายมันอยู่ตรงนี้ แล้วลมหายใจ เป็นอาจารย์ สอน อะไรได้เยอะมากเลย ถ้าเราสนใจเรียนรู้ ขอให้ ได้ สำนึกโดยว่า ไม่ใช่ว่าเราหายใจเข้าเราหายใจออก ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเป็นกิจกรรมของกาย เป็นอาการของกาย รู้ก็ หายใจ ไม่รู้ก็หายใจ ลมหายใจ มีอยู่ตลอดเรานอนหลับ หลับสนิทไม่รู้ สิ่งใดเลย เราก็ยังหายใจเหมือนเดิม แต่ลมหายใจ จะเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะ เมื่อมีอารมณ์หยาบ ลมหายใจจะหยาบ อารมณ์ละเอียด ลมหายใจจะละเอียด สังการกำหนดลมหายใจ ช่วยให้เราได้ศึกษาให้เห็นความสัมพันธ์ ระหว่างกายกับใจ ระหว่างลมหายใจกับอารมณ์ สติ จะตามลมหายใจ ได้ทัน เมื่อมีปัญญาคอยช่วย เพราะลมหายใจ เปลี่ยน ไม่คงที่ ที่นอกจากรู้ว่า เรากำลังทำอะไรอยู่เพื่ออะไรอยู่ ซึ่งเป็น เรื่องของปัญญาเบื้องต้นพื้นฐาน ความรู้สึก ที่ต้องการ ก็มีเพราะปัญญากับความรู้สึกต้องไปด้วยกันอยู่เสมอ ความรู้สึกที่ต้องการ ที่นี่ก็คือ สนใจยินดีพอใจกระตือรือร้นเป็นต้น ท่านเรียกว่าฉันทะ นั้นในเบื้องต้นของการภาวนา ให้สำรวจดูด้วยว่าจิตใจสนใจไหมตั้งใจไหม มันกระตือรือร้นไหม เพราะถ้าขาดความรู้สึกเหล่านี้ ถึงจะรู้วิธีการ ทฤษฎีพร้อม คงไม่ได้ผล เพราะปัญญากับความรู้สึกต้องสอดคล้องกันต้องไป แนวทางเดียวกัน บางทีอาจจะต้องใช้เวลาคุยกับตัวเอง สร้างแรงดลบันดาลใจ โดยการเห็น อานิสงส์ของการฝึกจิตหรือว่าความทุกข์ที่ย่อมเกิดขึ้นจากการไม่ฝึกจิตเป็นต้น ดังนั้นน้อมจิตไปอยู่กับ การสัมผัสของลมหายใจ ตรงไหนก็ได้ที่ลมหายใจชัดเจน แล้วจิตใจเราพอใจยินดี พร้อมที่จะอยู่ตรงจุดนั้น นี่ก็เป็นที่ทำงาน เป็นที่ภาวนาของเรา ระยะเวลา ที่ เราต้องตั้งใจในการภาวนา ไม่ต้อง คิดเป็นนาทีเป็นชั่วโมง เราเอาหนึ่งลมหายใจเข้า หนึ่งลมหายใจออกเป็นหลัก เป็นสิ่งท้าทาย ว่าเราจะมีสติตลอดหนึ่งลมหายใจเข้า ตลอด หนึ่งลมหายใจออกโดยไม่ เผลอ ไม่หลง แม้แต่วินาทีเดียว อันนี้ก็เป็นเป้าหมาย ว่าเราได้หนึ่งลมหายใจเข้าลมหายใจออกไม่เผลอไม่ลืม เราก็เริ่มต้นใหม่ หนึ่งลมหายใจเข้าหนึ่งลมหายใจออก เหมือนการเดินทางเราเดินทีละก้าวทีละก้าว การภาวนาก็ทีละลมหายใจ ทีละลมหายใจ นี่สติ คือตัวที่ เป็นคุณธรรม ที่ไม่ปล่อย ไม่ลืมว่ากำลังทำอะไรอยู่ แต่ เราต้องมีปัญญา ระดับสัมปชัญญะ คอยเช็คดู สำรวจดู สอดส่องดูเป็นระยะระยะว่าการเจริญสติของเรา ถูกทางหรือไม่ อย่างเช่น ถ้าเบื้องต้น ฟุ้งซ่าน มากเราต้องใช้ความอดทนความใจเย็น แต่ถ้า เรา ผ่านพ้น ความฟุ้งซ่านไปแล้ว เกิดยินดีพอใจ สุขใจที่จิตไม่ฟุ้งซ่านแล้ว มันจะเป็นหลุมพราง ทำให้ง่วง เพื่อขาดสติ สัมปชัญญะจะต้องเป็น ผู้ สังเกต เห็นเป็นครั้งเป็นครั้งคราว เป็นระยะระยะว่า จิตใจเราตึงไปไหม จิตใจเราหย่อนไปไหม ควรจะปรับปรุงแก้ไขอย่างไงไหม ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะ จุดที่สัมผัส ชัดเจนแล้ว ถ้าเราไม่พยายาม ป้องกันลมหายใจบังคับ ลมหายใจควบคุมลมหายใจ จะรู้สึกสบาย แล้วก็ขอให้ ได้ สังเกต ความรู้สึกสบาย ตรงนี้ให้ดี เพราะถ้าเราเห็น ชัดว่า จิตใจมีสติ ตื่นรู้อยู่ในปัจจุบัน ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ง่วง จิตนั้นมีความสุขทันที นี่กำลังใจเกิดขึ้นทันทีเลย ว่าความสุขไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหน เพียงแค่ตื่นรู้อยู่ในปัจจุบันอยู่กับความจริง ของชีวิตในปัจจุบัน จิตใจพร้อมที่จะเป็นสุขอยู่แล้ว และเป็นความสุขประเภท ปราศจากโทษ คือ ผ่องใสเบิกบานไม่มีข้อเสีย มีแต่ข้อดี อย่างไรก็ตาม โดยปกติจิตใจเราต้องเผลอบ้าง แต่เผลอแล้ว รู้ตัว ไม่ต้องรำคาญ ไม่ต้องหงุดหงิด ไม่ต้อง กลุ้มใจไม่ต้อง เสียใจท้อแท้ใจ แต่ว่ารับรู้รับทราบ ให้อภัยตัวเอง ถือว่าเรื่องธรรมดา แล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจ ถ้าจิตใจยังดื้ออยู่ เราใช้วิธีนับลมหายใจ ช่วยในเบื้องต้นก็ได้ หรือใช้คำบริกรรม ว่าพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธก็ได้ มันเป็นกุศโลบาย ช่วยให้ เกิดสติ ในเมื่อจิตใจยัง ดื้อรั้นอยู่ เราเป็นทางเลือก อยากให้เราได้ มาคุ้นเคย กับภาวะตื่นรู้ และไม่ต้องไปจัดแจงไม่ต้องไป ยุ่งกับกายกับใจ แต่ว่ารู้ตัวทั่วพร้อม อยู่ในปัจจุบันตื่นรู้อย่างต่อเนื่อง นี่คือประตูง่ายๆประตูเรียบๆที่จะนำไปสู่ความมหัศจรรย์ของชีวิต ไม่ใช่เรื่องลี้ลับมันก็แค่นี้ง่ายๆรู้ตัวอยู่ในปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง